แล้วน้ำหมักสูตรที่2ล่ะครับอาจารย์
สูตรที่2เราจะไปเรื่องทำให้ สมมุติว่าดอกมะม่วงไม่ให้มันร่วง
ครับ ครับ
ดอกอะไรนะดอกไม้ดอกที่มันออกดอกอ่ะ
ครับ
มันออกดอกแล้วเขาก็อยากได้หมากได้ผล
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราต้องทำให้กลุ่มนี้ที่จริงมันมีในสูตรหนึ่งด้วย
สูตรหนึ่งก็มี
ครับในสูตรหนึ่งก็มีคือโบรอน
ครับ ครับผม
คือเราใส่ให้แล้วแต่ใส่ให้ในปริมาณที่อยู่ประมาณยังไม่มาก
ครับอาจารย์
เพราะว่าเราจะเร่งต้องการให้ใบมันออกมาเยอะกว่า
ครับ
เราก็มีใส่ให้ไปแล้วแหละแต่สูตรที่2เนี่ยเราจะหนักไปทางโบรอนแล้วก็หนักทางโพแทสเซียม
อ๋อ ครับ
เพราะว่าตัวโบรอนเนี่ยอย่างสมมติว่าดอกมะม่วงออกดอก
ครับ
อะไรนะมะขามออกดอกอะไรที่มันออกดอกมาแล้ว
ที่เป็นดอกครับ
ที่เป็นดอกที่กำลังจะตั้งจูมดอกเนี่ย
อืม ฝรั่ง
ฝรั่งพวกนี้นะแล้วก็ฉีดเข้าไปปุ๊บโบรอน
อ๋อ ลำไยพวกนี้นะอาจารย์
ครับมันจะฉีดเข้าไปแล้วมันจะทำให้ดอกไม่ร่วง
ครับ
กลุ่มโบรอนเนี่ยมันจะทำให้ดอกไม่ร่วงแล้วก็มันสำปะหลังมันจะทำให้มีการสะสมแป้งไปไว้ที่หัวถ้ามันมีโบรอน
ครับ อ๋อ ครับ
ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็จะใส่โบรอนกับโพแทสเซียมโพแทสเซียมก็คือ
อ่า ครับ
0060แต่ของอาจารย์เนี่ยเอา
ครับ
0061 มาหมัก
อืม
แต่ถ้าตัวที่เป็นน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลทางด่วนเลยที่เขาว่าน้ำตาลทางด่วนตัวนั้นมันสามารถเอามาผสมกับน้ำหมักฉีดได้เลย
ครับ
พวกนั้นมันไม่ต้องสังเคราะห์แสง
ครับ
เราก็ผสมเข้าไปได้บางคนก็บอกว่าอาจารย์ผมเอาน้ำตาลทางด่วนใส่กับน้ำหมักอาจารย์ฉีดพ่นได้เลยไหมดี2 เท่า
ดีสองเท่าอ๋อ
ครับแต่ว่าผลเงินในกระเป๋ามันจะออกจากบาทต้องไปคิดเอาเอง
ครับผมนี่
เพราะว่าน้ำตาลแลคโตสมันมีราคาแพง
ครับ
นั่นแหละเราก็ให้มาผสมไปตอนนี้พอเราฉีดโบรอนเข้าไปให้หนักขึ้น
ครับ
ดอกทุกดอกมันก็จะเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกมาแล้วตอนนี้
อืม
มันจะไม่ค่อยร่วง
ครับ
ครับตอนนี้พอมันดอกไม่ค่อยร่วงปุ๊บ กลุ่มที่2เนี่ย มันจะต้องใช้ธาตุเสริมค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีส
อ๋อ
นิกเกิลคลอรีน
ครับ
เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันจะไปเกื้อกูลให้หมากผลมีการเจริญเติบโตมีน้ำหนักเป็น 2-3 เท่าตัวไง
อืม
ถ้าพวกนี้ไปไม่ครบหลักสูตรเนี่ย มีปัญหาทันทีน้ำหนักหาย
อ๋อ
สูตรที่2เนี่ยจะหนักไปพวกธาตุเสริม
ครับ
ครับเพราะว่าพวกธาตุเสริมเนี่ยมันไปเกื้อกูลให้ผลไม้มีรสหวานรสกรอบรสนุ่มรสอะไรแล้วน้ำหนักเพิ่ม
ครับ
โดยเฉพาะแตงกวาเนี่ยหรือถั่วเนี่ยที่เราไปกินกันเนี่ยเห็นไหมกัดแล้วกรอบกรอบกรอบเพราะว่าธาตุเสริมมันเยอะ
อ๋อ ครับ ครับผม
พวกนี้มันไปอยู่ในพืชปุ๊บมันก็ทำให้สีสันสวยงาม
อืม
กำมะถันนี่มันกินเข้าไปกับโบรอนปุ๊บโบรอนมันไม่ทำให้ร่วงกำมะถันไม่ทำให้สีผิวนี่มันได้กินกำมะถันเยอะเฮามีกำมะถันในตัวมันบ่เป็นขี้กากขี้เกลื่อนผลไม้มันมีปุ๊บเนี่ยมันสิกลายเป็นขี้กากขี้เกลื่อนมันก็หน่วยเหลื่อมหน่วยงามตัว
อ๋อ อ๋อแบบนี้นี่เอง
นี่แหละประมาณนี้
แล้วถ้าเกิดเป็นพวกเป็นข้าวเป็นยางพาราหรืออะไรพวกนี้อาจารย์
เม็ดเข่าเนี่ยยามเวลามันสิแก่เนี่ยมันสิเป็นพับพึ่งเลยเด้แนมไปเนี่ยมันสิเป็นสีสมๆด้วยเด้
ครับ อ๋อ
บางบริษัทเขาก็เรียกว่าข้าวรวงทองนะเอาของเขาไปฉีดเนี่ยที่จริงเขาก็มันเป็นพวกกำมะถันพวกโบราณเนี่ยมันหลาย
ครับ ครับ ครับ
แนมมึงเขาเอาเขาเจ้านี่คือเหลืองเหลืองงอยๆเขาเจ้านี่คือเหลืองสีทองๆไอ้ข้าวพับปึงพับปึงที่เขาเนี่ยเห็นโอ้เขามันก็สีทองงามแท้
อ๋อ อ๋อ ครับอาจารย์
เม็ดกระเต็มเม็ดกระหน่วยถ้าธาตุเสริมมันเยอะเม็ดข้าวมันจะเต็มมันจะเป็นมีน้ำหนักอ่ะพวกนี้มันเป็นไปช่วยเสริมน้ำหนัก
ครับผม
พวกธาตุเสริมเนี่ยเห็นไหมเวลาเขาไปซื้อฮอร์โมนในท้องตลาด
ครับ
ธาตุอาหารเสริมแบบนี้เขาบ่ได้มาขายขวดเดียวครบทุกธาตุเด้
ครับ
อยากได้ซิ่งเขาก็ให้ซิ่ง
อ๋อแย
<laughs>
กขาย
อยากได้สังกะสีเขาก็สังกะสีซันเฟตไปอยากได้อะไรเหล็กอะไรไปเขาก็แยกเป็นตัวเป็นตัวก็จะได้ครบทุกตัวเนี่ยเง่าน้อยอะไรเงิน
ครับ ครับ ครับแต่ว่าของอาจารย์เนี่ยรวมอยู่ใน
อยู่ในขวดเดียวเลยครับว่าเพราะว่าอาจารย์เอามาหมักให้มันเป็นวุ้นให้
ขวดเดียว ครับ ครับ
เอาไปแยกถังหมัก
ครับ
เสร็จแล้วเอาทุกตัวมารวมกันให้มันเป็นวุ้นแผ่นเดียว
ครับ
แล้วเอาไปตีปั่นรวมนั้นแล้วก็แยกเป็นสูตร2 แต่จะหนักไปทางโพแทสเซียม
ครับผม ครับ
ก็คือ0060นั่นแหละ
ครับแล้ววิธีการใช้ล่ะครับอาจารย์
00สูตร2นั้นเป็นหมากเป็นผลอาจารย์จะให้ฉีดครั้งแรกเลยก็คือเริ่มจาก200ซีซีเลย
200 ซีซีเลย
ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
เพราะว่าพืชมันโตแล้ว
ครับ
มันบ่ได้มากินเล็กกินหน่อยแล้วบัดนี้
ครับ
200ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรยัดเลย
อืม
ยิ่งช่วงยิ่งเราจะเก็บผลผลิตเนี่ยยิ่งยัดให้มันเยอะ
ครับ
มันจะได้ไปเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
ก็ใส่ไปบางทีอาจารย์บางคนบอกว่าอาจารย์500ซีซีได้ไหมแล้วแต่เจ้า
ครับอ๋อ
<laughs> แต่อย่าเกินมากเกิน500ซีซี
แล้วฉีดนานเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็แล้วแต่ครับว่าฉีดไปเรื่อยๆมันก็เพิ่มขยายไปเรื่อยๆ
ครับ
อย่างมันสำปะหลังเนี่ยบางคนบอกว่า 8-9 เดือนเนี่ยผมอัดเลยครั้งละ500ซีซีได้ไหมอาจารย์บางคนก็บอกว่าเอาเลยตามสบายแต่อย่าเกินนั้นมาก
ครับ ตามสบาย ครับผมโอเคครับ